สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับพี่ดาเป็นคลิปที่ 6 แห่งยุทธการเจาะห่วงยางนะคะสำหรับวันนี้ท่าแรกนะคะ พี่ดาจะนอนราบไปกับพื้น ยกขาขึ้นแบบนี้นะคะลุกขึ้นมาสควอตเตะ2นับ1นะคะ10 ครั้งค่ะสำหรับท่าที่2 10 ครั้ง พี่ดาจะก้าวขาไปข้างหน้า วางลงไป ขึ้น วางลงไปสลับขา ต่อไปเป็นท่าที่3นะคะ พี่ดาจะเริ่มด้วยการลงสควอตเท้าเขย่ง ขึ้นไปวาดออกข้างลงสควอตสลับนะคะแบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มท่าแรกกันค่ะ10 ครั้งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่2นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่3ค่ะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่2ต่อเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่2ต่อเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบค่ะ ต่อไป10ครั้ง เซตสุดท้ายนะคะท่าสุดท้ายค่ะเริ่มค่ะด้วยการเขย่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆถ้าออกกำลังกายของพี่ดาวันนี้พี่ดาหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกไปกับพี่ดานะคะสำหรับเบิร์นไขมันสร้างกล้ามเนื้อร่อง11เจาะห่วงยางไปกับพี่ดานะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ สำหรับดัมเบลที่พี่ดาใช้ ด้านละ3กิโล2ด้าน60นะคะ สำหรับดัมเบลที่พี่ดาใช้ ด้านละ3 2ด้าน6กิโลค่ะพูดผิด